ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม.เสนอ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้
สวัสดีค่ะ วันนี้อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้จะมานำเสนอการแต่งดวงตานะคะด้วยอายแชโดว์ ในการแต่งดวงตาด้วยอายแชโดว์แบบง่ายๆนะคะ by แต่งสี เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ เมื่อเรารู้จักอุปกรณ์ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือในการแต่งหน้าได้เลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ 1เป็นแป้งนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งดวงตานะคะ เราต้องทาแป้งรองบริเวณใต้ตาก่อนนะคะ เพื่อนะคะไม่ให้สีอายแชโดว์หล่นมาที่ดวงตานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูสีอายแชโดว์ การแต่งตานะคะ เราสามารถใช้หลากหลายสีได้นะคะ ในกรณีที่ตานะคะ จะไปงานใดๆเนี่ยเราต้องเลือกสีด้วยนะคะ คนที่ผิวสีเข้มเราก็จะใช้ สีน้ำตาลนะคะ ผสมสี ได้ทุกสีนะคะ หมายถึงว่าให้มันซอฟต์ๆนิดนึงนะคะ อย่าให้เข้มมากเกินไป มันจะดูไม่สวยงามนะคะ การแต่งดวงตาก็จะเว้นระยะห่างในการมีช่องไฟระดับตานะคะ เรามาดูเลยนะคะว่าจะแต่งยังไงนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราจะใช้สีอ่อนก่อน นี่คือพู่กันนะคะ พู่กันในการแตะสีทาตานะคะหรือสีอายแชโดว์นะคะ เราจะใช้สีขาวก่อนนะคะ นะเกลี่ยก่อนนะคะเนี่ยที่บริเวณหัวตาเพื่อให้สว่างค่ะ เราจะเกลี่ยเบาๆนะคะ อย่าให้เป็นก้อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้สีส้มนะคะ ไปอีกข้างหนึ่งของพู่กันนะคะ นิดนึงค่ะลูก สีส้มนะคะ ผสมสีเหลืองนิดนึงให้สว่างขึ้นค่ะ บริเวณใต้คิ้วนะคะ ก็มาผสมกันนิดนึงนะคะ ให้สีบางๆนะคะ ในการแต่งดวงตาเราจะได้สีเข้มกลางอ่อนนะคะ เราจะเกลี่ยเหมือนลูกเอลมอนนะคะ ให้โค้งไปค่ะ ลักษณะการเขียนของเราก็ไม่ยากนะคะ เรามาดูต่อนะคะ ว่าจะใส่สีแบบไหนลงไป ในกรณีน้องเนี่ยจะใส่สีออกม่วงๆนะคะ เราก็จะใส่ลงไปก่อนสีชมพู ชมพูอมม่วงนะคะ ให้โค้งขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ เหมือนเม็ดเอลมอนนะคะ เกลี่ยขึ้นไปค่ะ ให้มาหา หยุดอยู่ที่ หางตานะคะ อันนี้คือหัวตา นี่คือหางตานะคะ การเกลี่ยนะคะ ก็เกลี่ยเบาๆเข้ามาอย่าให้เป็นก้อนนะคะ ออกโทนชมพูนิดนึงนะคะ อย่าให้เป็นก้อนนะคะเราผสมสีขาวนิดนึงค่ะ สีนี้นะคะออกนวลๆนะคะ ผสมลงไปนิดๆค่ะ ให้มันสว่างขึ้นนะคะ เกลี่ยไปเรื่อยๆค่ะให้ได้นะคะ ไม่ต้องเฉี่ยวนะคะ ถ้าหากเราแต่งเฉี่ยวจะเป็นแต่ง สีแบบแต่งโทนแฟชั่นเราไม่แต่งนะคะแต่งแบบธรรมดาก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้สี ออกสีขาวๆทองๆผสมกันเราสามารถผสมสีได้นะคะ เพื่อให้วาวๆนิดนึงออกมุกๆนิดนึงก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราใช้สีเหลืองค่ะเราเปลี่ยนพู่กันอันใหม่ก็ได้นะคะพู่กันเราจะมีไว้หลากหลายนะคะ อันนี้ใส่สีฟ้าๆอ่อนๆนะคะสีมุกๆบริเวณชั้นของตาสีเข้มจะอยู่บริเวณชั้นตาสีกลางสีอ่อนเราจะไล่สีนะคะ บางคนนะคะดวงตาจะ แคบนะคะบางคนดวงตาเปลือกดวงตานี้จะกว้างนะคะเราสามารถไล่สีได้ ให้โค้งขึ้นเหมือนรูปวงรีนะคะโค้งๆขึ้นอย่างนี้นะคะ สีเหลืองบริเวณใต้ตานิดนึงนะคะ ให้กลมกลืนค่ะ ลืมตาขึ้นค่ะนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะลืมตาขึ้นนิดนึงค่ะโอเคนะคะ เรามาไล่สีต่อกันนิดนึงยังมองไม่เห็นสีเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียน ขอบตาล่างค่ะ อ่อนๆนะคะเป็นแบบธรรมชาติก่อนในข้างหนึ่งก่อนนะคะ เขียนนะคะขอบตาล่างเพื่อให้ดวงตา กลมโตนะคะด้วยดินสอเขียนขอบตาแขกนะคะเราต้องใช้พับด้วยนะคะ เพราะว่า พับเนี่ยเหงื่อเราจะติดกับติดแก้มเขาจะเป็นเหงื่อนะคะลืมตาขึ้นไปดานค่ะ ต่อหางตานะคะ เขียนจากหางตาจรดหัวตาพอดีนะคะ ค่ะ น้ำตาจะไหลแล้วนะคะอย่าให้ไหลนะคะลูก ต่อไปนะคะง่ายๆนะคะไม่ยากนะคะเราก็จะมา หลับตาลงลูกเขียนอายไลเนอร์เส้นเล็ก ในการไปงานต่างๆนะคะแต่งหน้าธรรมดาเราจะเขียนอายไลเนอร์เส้นเล็กนะคะในการแต่งหน้ากลางคืนหรือแฟชั่นต่างๆเราก็จะ เขียนเส้นใหญ่นะคะเรามาดูกันนะคะ เขียนจากหัวตาจรดปลายหางตาพอดีนะคะ ให้นางแบบหลับตานะคะ ถ้าหากในกรณีที่มันเลอะเทอะนะคะเราก็สามารถใช้สำลีชุบได้นะคะชุบน้ำ ก็มาเช็ดแล้วก็เขียนใหม่ได้นะคะ ถ้าหากจะให้มีหางตาเล็กน้อยก็ค่อยต่อออกไปนิดนึงนะคะอันนี้แบบธรรมดาก่อนง่ายๆในการแต่งหน้า แบบง่ายๆไม่ฉูดฉาดมากเกินไป นะคะ อันนี้อายไลเนอร์เส้นเล็กหลับตาก่อนนะคะอย่าเพิ่งลืมนะคะให้แห้งก่อนนะคะเราจะแต่งทีละข้างก่อนนะคะให้ดูนะคะ มาสคาร่านะคะ ต่อไปเราก็จะปัดมาสคาร่าง่ายๆง่ายไหมคะในการแต่งหน้าไม่ยากเลยค่ะเพียงเราชอบสีไหนเราก็ลงไปสีนั้นอันนี้อ่อนๆก่อนนะคะยังไม่เข้มนะคะ เราก็จะเวลาปัดมาสคาร่านะคะเพื่อให้ดวงขนตา ยาวขึ้นดกขึ้นนะคะ เราก็จะดึงเปลือกตาขึ้นเล็กน้อยนะคะดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ ปัดขึ้นปัดลงค่ะ นางแบบของเราขนตายาว นะคะปัดขึ้นนะคะ ปัดขึ้นปัดลงนะคะ เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในการ ปัดมาสคาร่านะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะข้างหนึ่งในการแต่งหน้านะคะ ลืมตาขึ้นเพดานนิดนึงเห็นไหมคะ ลืมตาก่อนนิดนึงเราจะปัดข้างล่างด้วยนะคะ มาสคาร่า ให้แห้งก่อนนะคะ ลืมตาขึ้นเพดานลูกเห็นไหมคะ ปัดให้ขนตากระจายออกเป็นเส้นเป็นเส้นนะคะ หลับตาค่ะลืมตาไว้ลูกค่ะ หลับตาลง นะคะ อันนี้การแต่งดวงตา ก็จะเสร็จสิ้น ข้างหนึ่งนะคะ เราจะแต่งสองข้างไม่เหมือนกันได้ไหมคะแต่จะมาดูข้างนี้จะให้เข้มๆอีกสไตล์หนึ่ง นะคะในการแต่งดวงตา ให้เข้มขึ้นนะคะก็หลักมาตรฐานเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะใช้สีอันนี้จะแต่งแบบครึ่งดวงตาอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะใช้สีรองพื้นด้วยสีขาวก่อนนะคะ เนี่ยจะเป็นสีมุกทองทองนี่ก็ได้ค่ะหลับตาลงก่อนนะลูก ค่ะ ก็จะเกลี่ยให้มัน สว่างขึ้นค่ะ ออกเป็นสีมุกทองทองก่อนนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้แต่งครึ่งดวงตาค่ะ จะมองให้เห็นชัดๆเลยเราก็จะใช้นะคะ ดินสอเขียนขอบตาล่างนี่นะเกลี่ยก่อนนะคะนี่ค่ะ ลืมตาขึ้นนะคะ หลับตาค่ะมองก่อนนะคะว่ามุมหางตาอยู่ตรงไหน เราก็จะเกลี่ยก่อนนะคะ นี่เราจะทำอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันนะคะมาเกลี่ยอีกรอบหนึ่งค่ะ ครึ่งดวงตานะคะ จะทำให้ดวงตาเป็นสองชั้นนะคะ แล้วก็จะมาใช้สีอีกโทนหนึ่งนะคะ ผสมออกสีออกเขียวๆนิดนึง นะคะผสมกันนะคะ ก็เกลี่ยให้มันกลมกลืนนะคะ เกลี่ยให้กว้างๆขึ้นนิดนึงให้ครึ่งหนึ่งนะคะ เวลาเรากระพริบตานะคะมันจะเป็นเหมือนตาสองชั้น นะคะ เราก็จะมาใช้สีเหลืองนะคะเนี่ยบริเวณใต้คิ้ว ให้มันสว่างขึ้น เหลืองผสมชมพูก็ได้ค่ะหรือส้มก็ได้ค่ะแล้วแต่นะคะ ให้มันได้ช่องไฟนะคะ ต่อไปตรงหัวตาเราก็จะใส่สีชมพูค่ะหลับตาลงนะคะ เพื่อให้สว่างขึ้นค่ะ ข้างนี้จะออกแบบแฟชั่นนิดนึงแต่งกลางคืนได้นะคะ ยึดหลักเข้มกลางอ่อนเหมือนเดิมในการไล่สีนะคะ ถ้าหากมันทาสีขาวไม่ติดเท่าไหร่ก็ใช้นี่นะคะหลับตานะคะใช้นิ้วมือของเราเนี่ยปลายนิ้วมือนุ่มที่สุดเลยนะคะ เวลากระพริบตาสิคะลูกกระพริบตาเหมือนตาสองชั้นนะคะ กระพริบตาไว้ก่อนนะคะ ไหนคะดูก่อนโอเคค่ะนะคะเราก็จะเกลี่ยให้มันกลมกลืนนิดนึงให้สีกลมกลืนกันนิดนึงค่ะ ผสมสีขาวเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ซอฟต์ๆไม่ให้สีชมพูมันเข้มเกินไป ค่อยๆเกลี่ยขึ้นนิดนึงค่ะให้มันกระจายนะคะอย่าให้เป็นก้อนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนขอบตาล่างทีนี้ลืมตาที่เพดานค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะปัดฝุ่นนี้ออกก่อนกับฝุ่นแป้งออกก่อนนะคะ จะแตกต่างกันนะคะในการลงสีนะคะ ลืมตาที่เพดานนะคะ เราจะมาต่อหางตาค่ะ ค่ะ เปลี่ยนไปไหมคะ ต่อไปเราจะเขียนอายไลเนอร์เส้นใหญ่ขึ้นค่ะ ไม่ยากนะคะแต่งดวงตาไม่ยากนะคะหลับตาค่ะเหมือนเดิมค่ะเส้นใหญ่ จากหัวตาจรดปลายหางตาพอดีนะคะ หลับตานะคะ จะปัดมาสคาร่าต่อหลับตานะคะแป๊บหนึ่ง ให้แห้งก่อนนะคะ จะแตกต่างกันนะคะอันนี้แบบแต่งแบบธรรมดาอันนี้แบบครึ่งดวงตานะคะ ตอนนี้เราจะมาแต่งดวงตาด้วยการทาอายแชโดว์นะคะ การแต่งดวงตานะคะเราก็เลือกดูนะคะว่าจะไปงานไหนนะคะงานกลางคืนแต่งโทนนี้ก็ได้นะคะการไล่สีก็คือสีเข้มสีกลางสีอ่อนเหมือนเดิมนะคะถ้าหากมันเข้มเกินไปนะคะเราก็จะ แตะสีขาวๆนิดนึงนวลๆชมพูอ่อนเป็นมุกๆนะคะแตะบริเวณหัวตานิดนึง ให้มีช่องไฟนะคะ เพิ่มความสว่าง ก็ใส่สีเหลืองลงไปค่ะ อันนี้จะแต่งเฉียวนิดนึงนะคะ เป็นไงบ้างคะ เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะปัดมาสคาร่าก็จะเรียบร้อยนะคะ ปัดขึ้นปัดลงเหมือนเดิมค่ะ ให้เรียงเส้นสวยให้สวยงามนะคะ ยิ้มได้ค่ะนางแบบยิ้มได้ไม่เป็นไรค่ะ เรามันติดนะคะแป๊บหนึ่งนะคะเราจะมาเขียนหัวตาเพิ่มนิดนึงค่ะ ค่ะ ดวงตาก็จะกลมโตนะคะ ไม่ยากและไม่ง่ายนะคะทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็มาใช้นะคะ พับซับก่อนนะคะ อันนี้เราจะมา ดูการแต่งตานะคะแบบง่ายๆแค่นี้นะคะแก้มเอาไว้ ตอนต่อไปนะคะสำหรับการมาตรฐานในการปัดแก้มนะคะอันนี้ก็คือการมาตรฐานในการแต่งดวงตาข้างนี้จะเป็น แบบธรรมดาไปงานต่างๆนะคะ การทำงานง่ายๆบางๆนะคะแต่ข้างนี้จะเป็นแบบแฟนซีหรือตอนกลางคืนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแต่งดวงตาแบบง่ายๆบายแต่งสีครั้งต่อไปอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้จะนำเสนอเรื่องราวดีๆอะไรโปรดติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ